หวัดดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งอาหารเช้านำกันเนาะจ้ะเนาะ อาหารเช้ามื้อนี้ก็มีต้มหน่อไม้พี่น้อง น้ำพริกกะปิ แล้วก็ไอ้ทอดไข่ดาวเนาะ แล้วก็ผักต้มจ้ะพี่น้อง ผักต้ม ต้มจืด ผัดผักพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ต้มหน่อไม้หวานพี่น้อง กินกับน้ำพริกกะปิเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ซดต้มจืดพี่น้อง ฮ้อนๆ สิมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แล้วพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ อาหารเช้ามื้อนี้ก็มี นี่ล่ะพี่น้อง นี่ก็หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมา ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามคลิปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณแฟนๆ แฟนคลับ สู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ มากินข้าวนำกันเลยจ้า มื้อนี้ก็ขอพี่น้องมีความสุขหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็มีความสุขหลายๆ กินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ